สองนี่เลือกลงบ้านโรงเรียนบ้านขุนหาญหมดเลยนะครับ
ลงขุนหารมาดิ นึกนึกว่าอยู่ในตัวอำเภอไง
คนที่สอบอันดับกลางๆหรือปลายๆเนี่ยเลือกลงโรงเรียนอนุบาลสี่นะครับ ซึ่งมันอยู่ในเขตอำเภอนะครับ ส่วนใหญ่เป็นคนนอกพื้นที่ที่มาเรียนเยอะแล้วก็อัตราเสี่ยงเยอะนะครับ แต่น่าเป็นห่วงเด็ก
เรียนท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ช่วยนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกระหวัน นะครับ ทั้งทั้งสองหมู่นะครับทั้งทั้งหมู่เจ็ดและหมู่สิบเอ็ด นะครับ ก่อนจะมาอบรมตรงนี้นะครับแต่ก่อนก็คือ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะครับตอนโควิดเลยทำให้การพบปะการให้ความรู้ต่างๆในรูปแบบการอบรมไม่ว่าจะเป็น ในโรงเรียนนะครับหรือว่ามาพูดคุยกับพวกเราคงประมาณเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะบันทึกภาพร่วมกันนะครับ ก็เนื่องจากว่าสถานที่แคบๆนะครับผมก็เกริ่นไปก่อนแล้วกันนะครับการบันทึกภาพอาจจะ อาจจะคณะทำงานนะครับขอเชิญผู้ใหญ่ผู้ช่วยอยู่แถวหน้า
เนี่ยเจอเคสใหญ่เลยนะครับ ลูกเอารถไปถอดเบรกหลังออกนะครับ พ่อแม่เนี่ยไม่รู้นะครับ พ่อแม่ไม่รู้เลยว่าลูกไปถอดเบรกหลังออกนะครับ ลูกก็ไปเปลี่ยนท่อ เดี๋ยวท่อดังถอดเบรกหลังออกนะครับ โดยเฉพาะเบรกหน้า ปกติพ่อแม่เราเนี่ยขับรถจะชอบเหยียบเฉพาะเบรกหลังใช่ไหม
ที่เดินทางมาจาก สถานีตำรวจ ภูธรขุนหาญนะครับ ถือว่านะครับเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ตั้งแต่อยู่ในตำบลกระหวันนะครับยัง ไม่เห็นภาพลักษณะแบบนี้นะครับในการลงพื้นที่มาของเจ้าหน้าที่ของเรา นะครับ การให้ความรู้นะครับด้านจราจร และก็ปัญหายาเสพติดนะครับ จากที่ผมทราบเบื้องต้นนะครับ เทศบาลตำบลกระหวันนะครับมีความ ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะร่วมกิจกรรม พร้อมที่จะนะครับให้การสนับสนุน ในด้านนะครับให้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ในด้านการใช้กฎจราจรนะครับทำอย่างไรให้เกิดความปลอดภัย ในการดูแล วิถีชีวิต ในครอบครัวของเราโดยเฉพาะปัญหายาเสพติดนะครับ นะครับทำอย่างไรนะครับ ไม่ให้ เจ้าหน้าที่ของเราให้ใบสั่ง ให้ทำไมให้เพราะอะไร เจ้าหน้าที่ของเราก็จะให้ความรู้ ว่าเราควรที่จะสวมใส่หมวกนิรภัยหรือไม่ สวมใส่ไปเพื่ออะไรป้องกันอะไร รถของเรา โดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะ ลูกเต้าเหล่าหลานของเรานะครับตอนนี้เห็นยิ้มหลายคนขนาดสวมแมสนะ นะครับรถเอาไปแต่งไปถอด ท่อไอเสียนะเป็นกองอยู่โรงพัก มาจากที่ไหนมาจากหมู่เจ็ดก็มีสิบเอ็ดก็มีนะครับ เพราะมันถูกเดี๋ยวนี้ ทีนี้คนไปทำก็ปั๊มปั๊มเผลอเผลอเสียประสาทหมดแล้วเป็นคนป่วยแล้ว คนเสพก็คือคนป่วย นะครับคนเสพคือคนป่วยคุณพกพาไว้ในตัวตรวจแล้วไม่พบสารเสพติด ก็ไปอีกนะครับสถานที่หนึ่ง ไม่เกินห้าเมตรแต่มีการเสพมีสารเสพติดก็ไปอีกที่หนึ่ง แยกประเภทออกไปแล้วเดี๋ยวนี้นะครับแยกประเภทให้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอยากอยู่ให้เป็นสุข ทำอย่างไร ผมบอกแล้วนะพวกนี้นะ ลูกหลานเราตรงนี้เนี่ยมันเป็นทาส เมื่อวานหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเมตรเมื่อวานก่อนอ่ะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเมตรเขาก็บอกมาจากนี่แหละไอ้เส้นทางนี่แหละผมจะบอกเจ้าที่ของเรา เลยโรงเรียนบ้านเดือไปมันจะมีป่ายูคา พยายามจอดรถไปแถวนั้นแหละไม่เกินสามวันได้ ผมจะบอกช่องทางให้ ไปทางร่ำเรียนหนังสืออยู่ก็คุณหาวิทยาสันนะครับ มีรุ่นมีพรรคมีพวก เป็นห่วงเป็นใยจึงจัดให้มีโครงการในครั้งนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อขอท่านสมาชิก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ใหญ่ไปดีนะครับ มัวแต่ถ่ายแล้วไม่มีรูปตัวเอง ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับยินดีอย่างยิ่งนะครับได้มาพบปะพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับในวันนี้ ทีมงานสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งเขตสองผู้บริหารนะครับเทศบาลตำบลกระหวัน นะครับขอบคุณผู้ที่จัดโครงการในวันนี้นะครับถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ
ถ้าถ้าคนนี้ได้ก็คือผ่านทั้งสองคนเลย
ผ่าน ผ่านนะครับต้องทำให้ผ่านเลยเพื่อเป็นหน้าเป็นตาของป้ากระจดเรานะครับ อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาหีเลียอา
นักกว่าเก่าอีกอ๋อนั่งก่อนนักกว่าเก่า นักกว่าเก่า
แกงนักนะ
นักกว่าเก่าเอาพ่อใหญ่มานี่พ่อใหญ่ลุกขึ้นมานี่ พ่อใหญ่มาพ่อใหญ่ไป ซอยเพิ่นให้ได้ซอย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 ให้ได้ช่วยให้ได้นะช่วยกันให้ได้ มองหน้าไปนู้นอ่าอาเฮียหลีอาหลีเฮีย อนาคตบ้านกระจดอยู่ที่เรา อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อ่ะเยอะ
ผ่านผ่านผ่านครับ เฮียซอยอะไรเอ้าไงเจ้ายืนขึ้น มานี่เอานี่ เอาให้ได้เอาให้ผ่านให้ได้ อย่าเลียเลย อย่าเลียนะเอา ให้ได้เอาเฮียให้ได้ อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อ่าปรบมือให้ครับเชิญมาเข้ามาครับเชิญครับเชิญครับเออผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วผ่านแล้วขอบคุณอะไรครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
จะแวบออกมาตรงที่ถนนเรียบ เพราะอะไรครับล้อที่เขาใส่กันเนี่ยวัยรุ่นนะ กระแทกนิดเดียวเบี้ยวเห็นไหมครับเปลี่ยนบ่อยไหมใครที่มีลูกหลานที่ว่าไปซื้อล้อโลแล้วอะไรบอกว่าเดี๋ยวก็ล้อเบี้ยวแล้วเดี๋ยวก็ล้อเบี้ยวใช่ไหมครับ กระแทกนิดเดียวก็ไปอย่าว่าแต่กระแทกครับ บางทีเขาซ้อนสามกันมาเป็นเลขแปดแล้วล้อเนี่ยไอ้ที่เขาทำมาให้อย่างดีจากโรงงานเนี่ยใส่กระสอบปุ๋ยไปหว่านข้าวสองกระสอบก็ยังไม่มีผิดมีเบี้ยว ก็ไม่เอานะครับก็พากันไปเปลี่ยนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ข้าวเที่ยงก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยว เสร็จภารกิจก็จะได้รับข้าวกล่องข้าวเที่ยงกลับบ้านคนละกล่องนะครับ ยังเหลือหัวข้อการบรรยายอีกหนึ่งหัวข้อนะครับในช่วงเช้ารวบรัดตัดตอนจะได้ไม่เสียเวลาเพราะบางคนบางท่านบอกว่าช่วงบ่าย วัวยังไม่ได้กินหญ้าเลยนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับโอเคเรียบร้อย ถนน มอเตอร์เวย์ก็คือจะมีรั้วกั้นนะครับบ้านเรามีรั้วกั้นไหมไม่มี ไม่มีสูง ฝูงวัวฝูงควายหมาแมวตัดหน้า ใช้ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับ ทีนี้นอกเหนือจาก นอกเหนือจากความเร็วแล้วพี่น้องขับรถไปตามปกติเจอป้ายข้างทาง เจอป้ายความเร็วแบบนี้ก็คือ เขต อาจจะ เป็นป้ายบังคับนะครับห้ามขับรถเร็วเกินกว่าเนี่ยตัวเลขตัวนี้นะครับแล้วแต่ว่าถนนเส้นนั้นๆ จะระบุไว้เท่าไหร่นะครับพี่น้องก็ต้องลดความเร็วลงนะครับ อย่าเกินตัวนี้นะครับพอพี่น้องขับไปสักพักเจอป้ายนี้ ใครเคยเห็น ใครรู้ความหมายไหมก็คือสุดเขตบังคับก็คือ สุดเขตแล้วต่อไปก็ขับปกติก็คือ เกินห้าสิบได้ เกินแปดสิบได้แต่ถ้าเป็นถนนนอกเขตห้ามเกินเท่าไหร่ก็กลับมาที่กฎหมายเดิมก็คือห้ามเกินเก้าสิบแต่ตำรวจหยวนให้นะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยได้นะแต่อยากโอ้ร้อยแปดสิบร้อยยี่สิบเด้เอ้ยอย่าร้อยแปดสิบเก้าสิบนะครับ อ่า นี่คือล้อเรือนะครับนี่คือรถขมล้อเรือตัวแรกมีใครสงสัยเรื่องความเร็วไหมครับ สรุปบ้านเรายังกฎหมายเดิมนะแต่เพียงแต่ พี่น้องจำไว้ว่ามันจะมีถนน ระบุไว้อยู่ พี่ขอพี่ขอกลับไปตรงรูปที่ว่าแต่ละช่องนี่ครับ ถ้าถนนเส้นนั้นเป็นกฎหมายใหม่อยู่ในกฎหมายใหม่ที่ให้ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับพี่น้องที่ขับรถช่องขวาสุดนะครับบางคนเข้าใจบางคนเคยได้ยินไหม ขับขับช้าแช่ขวา เพราะฉะนั้นจึงกำหนดเลยว่าท่านที่จะขับรถช่องขวาสุด ท่านต้องใช้ความเร็วไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าท่านจะขับช้าๆไปเรื่อยๆจะไปบ้านเพื่อนซอยมันอยู่ตรงไหนแท้วะ ก็เลือกที่จะวิ่งเลนซ้ายนะครับเลนซ้ายสุด ก็จะได้ขับไปเรื่อยๆช้าๆนะครับ นี่คือความหมายคำว่า กฎหมายใหม่ กฎหมายใหม่แต่ไม่ได้ระบุทุกทุกถนนนะครับเพราะฉะนั้นโอเคจำไว้นะครับรอเรือผ่านไปนะครับด้วยความรวดเร็ว รถขมต่อไปอันที่สองก็คือสอเสือ สอเสือก็คือปฏิบัติตามสัญญาณจราจร สัญญาณจราจรมีด้วยกันสามอย่าง สัญญาณมือหยุดรถ หยุดรถด้านหน้าหยุดรถด้านหลังนะครับนี่คือเป็นตัวอย่าง เป็นรูปแบบในการหยุดรถเป็นรูปการ์ตูนนะครับถ้าเกิดพี่น้องไปสอบใบขับขี่จะเห็นรูปการ์ตูนตำรวจจราจรยกมือแบบนี้ นี่คือท่าอะไรให้พี่น้องตอบว่าหยุดรถด้าน หน้าอย่างนี้หยุดรถด้านหลังนะครับหยุดรถด้านซ้าย หยุดรถด้านขวา แต่เวลาตำรวจจราจรจะมาปฏิบัติจริงๆจะไม่เอาแบบรูปแบบ แบบนี้นะครับถ้าเกิดตำรวจจราจรหยุดรถด้านหลังปี๊ด เรียบร้อยแป้วไปเลยนะครับรถเพราะฉะนั้นตำรวจก็จะหันมาเลยแหละ หันมาหยุดเลยนะครับนี่คือให้เรารู้คร่าวๆเฉยๆสอที่สองก็คือปฏิบัติตามสัญญาณจราจรนี่คือสัญญาณจราจรสัญญาณจราจร สัญญาณไฟนะครับสัญญาณไฟ สัญญาณมือผ่านไปแล้วต่อไปสัญญาณนกหวีด นี่คือเสียงหยุดพี่น้องขับรถไปเนี่ยจะได้ได้ยินเสียงนกหวีดนี้ให้เราหยุด ตำรวจจะเป่านกหวีดแบบดัง โอเคโอเคใบขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์หรือทั้งสอง ทั้งสองเนาะ ใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อายุ สิบห้าปีนะครับใครมีลูกมีหลาน ชีวิตทุกวันนี้คงไม่พ้นขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ ให้ลูกหลานมีเวลาให้ไปสอบใบขับขี่แต่ช่วงนี้โควิดนะครับก็วิธีการสอบใบขับขี่ก็ ใช้วิธีจองคิวทางออนไลน์แล้วก็ขอให้อบรมนะครับ ก็ อายุสิบห้าปีนะครับทำใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ อายุเท่าไหร่ทำใบรถยนต์ใบขับขี่รถยนต์อายุ สิบแปดปีนะครับอายุสิบแปดปีทำใบขับขี่รถยนต์ นะครับ ทีนี้ ต่อไป ต่อไปมอม้านะครับใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วผม รวบรัดตัดตอน อ่ะ มอม้าก็คือ เมาไม่ขับ ใครเคยถูกจับเมาแล้วขับบ้างครับ แล้วใครเคยเมาเป็นอาจินบ้างครับ เมาได้นะครับกินเหล้าฟังเพลงร้องเพลงคุยกันกับเพื่อนอยู่บ้านนะครับแต่ถ้าท่าน จะต้องมีธุระจะต้องขับรถ ท่านต้องไม่ขับท่านต้องให้คนที่ไม่เมานะครับเป็นคนขับ กรณีถ้าท่านมีใบขับขี่ อายุยี่สิบปีขึ้นไป แต่ไม่มีใบขับขี่ ท่านจะ ถึงท่านจะอายุยี่สิบปีไปแล้วแต่ถ้าท่านไม่มีใบขับขี่ ท่านก็ต้อง อยู่ในเกณฑ์ของของเด็กนะครับทีนี้ผมมาดูนะครับ คนที่มีใบขับขี่ ถ้าเป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล์ตำรวจทดสอบแอลกอฮอล์นะครับขี่รถมาสายมาเป๋มาเลยตำรวจขออนุญาตเป่าขออนุญาตใช้เครื่องวัดแอลกอฮอล์หน่อยครับเป่าปื๊ด กฎหมายมีระบุไว้ว่าถ้าท่านมีใบขับขี่ จะต้องเกิน เกินห้าสิบมิลลิกรัมท่านจะถือว่าเมา แสดงว่าถ้าห้าสิบเมาไหม ยัง ถ้าท่านเป่ามันขึ้นห้าสิบเอ็ดมีครับห้าสิบเอ็ดขึ้นไปเลย ท่านถือว่าเมา โทษเมาปรับที่โรงพักได้ไหมไม่ได้โทษเมาจับติดคุก ตัด ไปปรับที่ศาลนะครับปรับศาลนะครับ แต่ถ้าเมา ในกรณีปั่นจักรยานนะครับต่างกันนะครับถ้าขับรถยนต์ขับรถมอเตอร์ไซค์ปรับศาล ถ้าจักรยานปรับที่พนักงานสอบสวนอย่างท่านท่านเมื่อกี้นะครับท่านมนเทียน ท่านผู้กองมนเทียนนะครับ เป็นพนักงานสอบสวนอยู่สภ.ขุนหาญนะครับ ท่านก็จะปรับ จบสิ้นคดีสิ้นสุดอยู่โรงพักเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์